สวนสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือสวนสัตว์ของ Italian Brainrot ในสวนสัตว์แห่งนี้มีบอสตุงตุงตุงเป็นหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะได้กลับออกไปง่ายๆแล้วพี่เจฟลีจะรอดหรือไม่ก่อนรับชมคลิปขอกำลังใจให้กับพี่เจฟลีคนละ1ไลค์และ1ติดตามถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยวันนี้เราจะไปสวนสัตว์กันนะครับทุกคนเย้ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ยโอเคครับเราเข้าไปกันเลยนะครับทุกคนอันดับแรกก็จะต้องไปซื้อบัตรตกนี้ก่อนเลยหวัดดีครับ
หวัดดีครับว่าไงเอ่ย
วันนี้ผมมาเที่ยวสวนสัตว์ครับ
งั้นเหรอมากี่คนเอ่ย
มาหนึ่งคนครับ
มาหนึ่งคนเหรอว้าวมาน้อยจังเลยนะเนี่ย
มีอยู่คนเดียวครับ
โอเคเชิญเข้าไปได้เลยครับเที่ยวให้สนุกนะครับ
ได้เลยครับเอ๊ะเดี๋ยวทำไมผู้คุมดูแปลกๆนะเนี่ยโอเคเราเข้าไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนต้องไปทางไหนก่อนเอ่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย นี่มันคือลิงนี่นะโอ้โหเดี๋ยวทำไมลิงมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยโอ้ยนี่ก็คือเจ้าลิงอะโวคาโดแล้วก็เจ้าลิงมะพร้าวโอ้โหเดี๋ยวมันคือลิงที่โคตรแปลกไปเลย
เฮ้ยเพื่อนดูนี่สิมีมนุษย์หลงเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่าไอ้มนุษย์คนนี้มันจะต้องเป็นอาหารของเรา ว้าวในที่สุดก็มีมนุษย์หลงเข้ามาให้กับพวกเราได้กินวันนี้แหละเราจะได้กินมนุษย์อย่างอะไรกันแล้วพวกเราหลอกล่อให้มันเข้ามาข้างในให้ได้
สองตัวนี้น่าจะเป็นลิงที่กลายพันธุ์นะครับทุกคนโอ้โหดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับสวนสัตว์อะไรวะเนี่ยมีลิงกลายพันธุ์ด้วยโอเคครับไปกันต่อขอไปฝั่งนี้เลยละกันนะครับทุกคน ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ยโอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ๊ะ มันคือแรดกระบองเพชรนี่นาโอ้โหเป็นแรดสุดแปลกอีกแล้วครับมีหัวเป็นแรดแต่ว่ามีตัวเป็นกระบองเพชร
หัวหน้าครับไอ้เจ้ามนุษย์มันมาถึงตรงนี้แล้วเนื้อของมันหอมมากๆเลย ฉันอยากจะกินมันแล้วครับหัวหน้า ใจเย็นๆซะก่อนรอฟังสัญญาณจากฉันแล้วพวกเราค่อยจับมันกินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มันไม่รอดอย่างแน่นอน
ดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันมองพี่เจฟลีแปลกๆลัดเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคือเพนซากุระนี่นะดีสองปีศาจโอ้ยมันอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วพวกเรา ว้าวเนื้อของมันช่างน่าอร่อยเหลือเกินนานๆที่มีมนุษย์หลงเข้ามา วันนี้พวกเราเตรียมฉลองได้เลยมันจะต้องเป็นอาหารของพวกเราฮ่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 า รอฟังสัญญาณจากฉันเท่านั้น แล้วพวกเราค่อยจะจับมันกิน ฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่รอดแน่
มันเป็นตัวที่โคตรแปลกเลยนะครับ มันมีตัวเป็นดินสอแถมมีหน้าตาแล้วก็มีเท้าด้วยนะครับ
ฉันไม่ได้กินเด็กมานานแล้ว ตอนนี้แหละฉันจะได้กินไอ้เจ้าคนนี้แทน ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับ เราไปดูโซนถัดมากันเลย เดี๋ยว โอ้ยโซนนี้ ตัวโคตรใหญ่ไปเลย นี่มันคือบอส Italian brainrot นี่นะ โอ้ยตัวใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็มีเจ้าเฮอร์เลอร์บาลาเรน่าคาปูชิน่า
บาราเลียนาคาปูชิน่าเฮ้ มันมาถึงตรงนี้แล้ว มันอยากจะกินคาปูชิโน่ร้อนๆไหมเอ่ย ฉันพร้อมเสิร์ฟได้ตลอด
โอ้เดี๋ยว นี่คือการรวมร่างขั้นสุดยอดเลยนะครับ ของเจ้าบอส Italian brainrot นะครับ นั่นก็คือเจ้าช้างกระบองเพชร เจ้าฉลาม tralalero tralala ตุงตุงตุงแล้วก็เจ้ากบยางรถยนต์นะครับเดี๋ยว ตรงเท้าก็มีตานี่นะเอ๊ะ มีลูกตาด้วยนะครับทุกคน มันคือใครวะเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากลัวไปเลยนะครับไอ้ตัวนี้
ว้าว ในที่สุดมันก็เดินเข้ามาถึงตรงนี้จนได้ ฮ่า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  พวกเราเตรียมพร้อมที่จะจับมันกินได้เลย ให้มันเข้าไปข้างในมากกว่านี้
แสดงว่าสวนสัตว์แห่งนี้เป็นสวนสัตว์กลายพันธุ์แน่เลยนะครับ เพราะว่ามีแต่สัตว์แปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหโอเคครับ เข้าไปข้างในต่อ ที่จริงตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของเจ้าเสือนี่นา โอ้โหเจ้าสิงโตนะครับ ถัดมา เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็บินนี่นา นี่มันคือเฮอร์เลอร์ตุงตุงตุงโอ้โห ปากของมันมีเลือดติดด้วยนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวทำไมน่ากลัวจังเลยตัวนี่
ฮ่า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  ฉันยังไม่อิ่มเลย ฉันอยากจะกินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ขึ้นมาทันที ฉันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยน่ากลัวมากๆนะครับ แล้วมันก็มีอาวุธเป็นไม้เบสบอลด้วยนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย สวนสัตว์บ้าอะไรโคตรน่ากลัวไปเลยนะครับ เข้าไปข้างในกันต่อครับ โอ้โหตรงนี้มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวใครวะเนี่ย โอ้ยตัวก็ใหญ่ไปเลยนะครับ นี่มันคือเจ้าดูกินดุดนี่นะโอ้ย
เฮ้ยพวกเราดูสิมันมาตรงนี้แล้วฮ่า ฉันอยากจะจับมันกินขึ้นมาทันทีเลยไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ดูสิมันอร่อยมากๆเลย
เอ๊ะแล้วก็มีเจ้านกสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน
เฮ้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 ฉันจะเอาปากแหลมๆคมของฉันนี่แหละจิกไปที่หัวของมันแล้วฉันก็จะดูดกินสมองของมัน มันไม่รอดแน่
ไปดูโซนถัดมากันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว โซนนี้ก็เยอะไปเลยนะครับทุกคน เจ้าสิงโตมากำลังจ้องพี่เจฟลีอยู่
มันมาแล้วพวกเรา ดูสิไอ้มนุษย์ที่หลงเข้ามา
เดี๋ยวมีใครบ้างวะเนี่ยตรงนี้เอ๊ะนี่มันคือเจ้าไดโนเสาร์หัวนี่ล่ะมันคือไดโนเสาร์เครื่องดนตรีนะครับโอ้ยมันตีกลองไม่หยุดเลย
ฉันดีใจฉันจะได้กินมนุษย์แล้ว ฉันดีใจมากๆเลย
โอ้ยเป็นไดโนเสาร์โคตรแปลกนะครับมีกองยาวด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนกเงือกนะครับก็คือนกฟูริฟูร่านะครับเป็นนกที่ใส่แว่นโอ้ยโคตรแปลกเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับมันก็คือเจ้าแผนกวินกระบองเพชรนะครับทุกคนแถมใส่รองเท้าด้วยนะเนี่ย
เฮ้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  มันไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์คนนี้พวกเราเตรียมพร้อมเราจะจับมันกิน
ทำไมเจ้าไดโนเสาร์มันมีอาการแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหดูเหมือนมันกำลังคลั่งเลยนะครับทุกคน
ฉันดีใจฉันจะได้กินเจ้ามนุษย์แล้ว
โอ้โหตีกลองไม่หยุดด้วยนะครับโอ้อะไรวะเนี่ย เป็นสวนสัตว์ที่แปลกจริงๆโอเคงั้นพี่เจฟลีจะรีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับปีศาจที่กลายพันธุ์โคตรเยอะไปเลย พี่เจฟลีขอหนีออกไปด้านหลังสวนสัตว์แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ก็มีนี่นาโอ้ย
ในที่สุดก็มีมนุษย์หลงเข้ามาอีกแล้วฉันดีใจฉันจะได้กินมนุษย์แล้วฉันกระโดดรอเลยฉันดีใจ
โอ้ยนี่ก็คือเจ้ายีราฟแตงโม โอ้ยมันกระโดดไม่หยุดเลยนะครับทุกคนทำไมอาการเป็นแบบนี้วะเนี่ยโอ้โห แต่ว่ามันโคตรแปลกไปเลยนะครับมีตัวเป็นแตงโมแล้วก็มีหัวเป็นยีราฟแปลกจริงๆนะเนี่ยโอเคงั้นหนีไปด้านหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปไม่ได้ครับโอ้ยเดี๋ยวยังมีอีก2ตัวกันไว้อยู่นะครับมันคือเจ้าหมูเครื่องซักผ้าแล้วก็อูฐตู้เย็นเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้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 มันกำลังจะหนีแล้วพวกเราเตรียมที่จะเกณฑ์มันได้เลย มันหนีไปทางนี้ไม่ได้ ฉันมาดักรอมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ออกไปแน่นอน
เอ๊ะเดี๋ยวเริ่มแปลกๆแล้วนะครับทุกคนแสดงว่าพี่เจฟลีไม่สามารถหนีไปทางนี้ได้นะครับมันมีเจ้าหมูเครื่องซักผ้าแล้วก็อูฐตู้เย็นขวางทางอยู่งั้นพี่เจฟลีจะต้องเข้าไปข้างในนะครับ
มันก็น่าจะเข้าไปข้างในแล้วพวกเราดักรอกินมันได้เลย
เข้าไปข้างในกันครับเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเจออะไรบางอย่างเอ้ยชัดเจนเลยนะครับข้างในก็มีเหมือนกันโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมหัวของมันเป็นแมวแบบนี้ นี่ก็คือเจ้าแมวกุ้งนี่นะโอ้ยมันอยู่ตรงนี้เลย
พวกเรามันเข้ามาตรงนี้แล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะออกไอ้ตู้บาร์นี่ไปกินมัน
มันเป็นแมวที่โคตรแปลกนะครับมีหัวเป็นกุ้งเอ้ยไม่ใช่สิมีหัวเป็นแมวแล้วก็มีตัวเป็นกุ้งเอ้ยแล้วตรงนี้เดียวนี่มันคือเจ้าหมูนี่นะแต่ว่ามันมีตัวเป็นระเบิดนะครับเอ้ยเดี๋ยวเหมือนระเบิดกำลังทำงานเลยครับตอนนี้
เข้ามาใกล้ฉันสิ ฉันอยากจะกินแกฉันไม่ไหวแล้วฉันออกไปไม่ได้ฉันถูกขังไว้อยู่ในตู้ปลาบ้าๆแห่งนี้
โหแต่ว่ามันอยู่ในตู้ปลานะครับทำไมมันแปลกขนาดนี้แล้วเนี่ย ทางออกทางไหนเอ่ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนะครับ นี่มันคือตุงตุงตุงเฟส2ซีเตอร์นี่นาโอ้ยปากของมันค่อนกว้างไปเลย
มันมาแล้ว ใครจับฉันมาขังไว้ในที่วะเนี่ยฉันอยากจะออกไป ฉันจะออกไปกินมัน
โอเคครับงั้นรีบหนีออกจากที่นี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวว่าแต่นี่คือใครเอ่ย นี่ก็คือเจ้าลิงนี่นะมันมีหน้าเป็นลิงนะครับแต่ว่าตัวของมันเป็นส้มเฮ้ยส้มลิงอะไรวะเนี่ยโอ้ยแปลกมากๆนะครับไอตัวนี้โอเครีบหนีกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับโอ้ยตัวใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน
ตาตาตาสาวรา พวกเราออกไปกินมันได้เลยมาอยู่ด้านหน้าของฉันแล้วตอนนี้ฉันออกไปไม่ได้ฉันติดกระจกบ้าๆแห่งนี้
โอ้ยตัวมันใหญ่ครับมันเป็นกาน้ำร้อนแล้วก็มีขาด้วยนะครับทุกคนทางออกทางไหนเอ่ยทางนี้ไปได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยลอยอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวมันเหมือนกับร่างของมนุษย์เลยนะครับอย่าบอกนะว่าพวกมันจับมนุษย์กินแล้วโอ้เดี๋ยวไม่อยู่แล้วนะครับรีบออกไปกันครับ เข้าไปข้างในกันครับทุกคนเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ้ย มีคนมานอนตายอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอ๊ะทำไมมีเสียงดนตรีครับทุกคนเอ๊ะมีเสียงดนตรีครับขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับเสียงดนตรีอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นพวกตู้ปลานะครับแต่ว่ามีแค่ปลาเล็กๆว่ายไปมานะครับโอเคครับรีบออกจากที่นี่ดีกว่าอะไรวะเนี่ย
ฮ่ามาอยู่ตรงนี้พวกเรา
เนี่ยจริงจริงจริงโอ้ยมันคือเจ้าไดโนเสาร์
มาได้ใช่กี้
เอ้ยตกตกตกเอ้ยมาแล้วนะจริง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 
ไม่นะใครมาทำเพื่อของฉันวันนี้
โอ้ยเดี๋ยวติดโอเคครับดูเหมือนว่าพวกมันเอ้ยออกมาแล้ว
จะไปกินบ้านมันบังอาจมาทำเพื่อของฉัน
นี่ก็คือเจ้าเพชรสาวราเนี่ยจริง โอเครีบออกไปครับทุกคนเดี๋ยวไปทางไหนเอ่ยออกไปทางนี้โอเค ออกไปกันครับทุกคน เดี๋ยว
มาอยู่นี่พวกเรา
โอ้เนี่ยเจ๋งโอ้เดี๋ยว
แกต้องตายแน่ๆมาร้านนี้ดาคาปูชิน่าเอาคาปูชิน่าร้อยไปกิน
ไป เว้ยโอ้เดี๋ยวมีบริษัทคาปูชิน่าด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเจ๋งไม่นะพวกมันออกมาจากสวนสัตว์กันหมดแล้วนะครับรีบหนีกันนะครับทุกคน
จะหนีไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์แกบังอาจมาฆ่าลูกน้องของฉันไปจนหมดเลยน้อยแน่บังอาจมากแกจะต้องตาย
โอ้ยมันปอนมาแล้ว
บัดนี้
โอเคเดี๋ยวรถพี่เจฟลีหายนะครับจะหนีไงได้มันมาแล้ว
ฉันเกลียดแก
เฮ้ยไม่มีทางหนีครับเลยจริง งั้นพี่เจฟเลยจะต้องกระโดดลงน้ำไปกันโอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วพวกเรา
เดี๋ยวจะหนีไปยังไงวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเอ๊ะตรงนี้เหมือนมีเจ็ตสกีครับเนี่ยจริงโอ้ยไปถึงครับทุกคนโอเคงั้นพี่เจฟเลยขอขับเจ็ตสกีหนีละกันนะครับทุกคนโอเคไปกัน
เฮ้ยพวกเรามันจะหนีไปแล้วเฮ้ยไปกินบ้าน